เนื้อเรื่อง Invincible ซีซั่น 2 ซีซั่น 2 ของ Invincible ดำเนินเรื่องต่อจากเหตุการณ์สะเทือนใจ ในซีซั่นแรกเมื่อมาร์คเกรเซนค้นพบความจริงเกี่ยวกับพ่อของเขาอมนีแมนและเผ่าพันธุ์วิเทอร์ไมต์การฟื้นฟูและผลกระทบ ซีซั่นเริ่มต้น 6 เดือน หลังจากการต่อสู้ระหว่างมาร์คและโนเลนอมนีแมน มาร์คยังคงฟื้นตัวจากบาดแผลทางร่างกายและจิตใจเดบีแม่ของมาร์คกำลังรับมือกับการที่สามีของเธอเป็นผู้ร้ายและทอดทิ้งเธอไปความสัมพันธ์ระหว่างมาร์คกับแอมเบอร์แทบจะแตกหัก แองสเทมเลวีวายร้ายใหม่แองสเทมเลวีปรากฏตัวเขามีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ และรวบรวมความรู้จากตัวเองในหลายมิติ หลังจากอุบัติเหตุที่ทำให้เขามีความผิดปกติทางร่างกาย และจิตใจเขาโทษมาร์คและสาบานว่าจะแก้แค้นเลวีส่งมาร์คไปยังมิติอื่นที่เลวร้ายเพื่อให้เห็นว่าเขาสามารถกลายเป็นอันตรายได้ ภารกิจในอวกาศ มาร์คเดินทางไปยังดาวเคราะห์แกร็กซอกับซิเซอร์เพื่อช่วยปกป้องดาว จากการรุกรานที่นั่นเขาได้พบกับเอเลนเดเลียนอีกครั้งพวกเขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับจักรวรรดิวิเทอร์ไมต์และการเตรียมตัวสำหรับการต่อต้าน มอลเลอร์ทวินส์และโรบอท รูดีทำการโคลนร่างกายใหม่ ให้ตัวเอง โดยใช้ความช่วยเหลือจากมอลเลอร์ทวินส์เขาเปิดเผยความลับนี้กับทีม และได้เริ่มความสัมพันธ์กับมอนสเตอร์เกิลอย่างไรก็ตามโรบอทแสดงให้เห็นว่า เขามีแผนการที่น่ากังวลสำหรับอนาคตของโลก ซีคริสและการรุกราน มาถูกรุกรานโดยซีคริสอีกครั้งมาร์คร่วมกับแอทมิลและการ์ดิอันส์ชุดใหม่ ต้องต่อสู้กับการคุกคามนี้พวกเขาพบว่าซีคริสกำลังเตรียมรุกรานโลก ไดโนซอรัส มาร์คพบกับไดโนซอรัสวายร้ายที่เชื่อว่าการทำลายล้างส่วนหนึ่งของมนุษยชาติจำเป็นเพื่อให้โลกอยู่รอดเขาท้าทายมุมมองของมาร์คเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่และทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าวิธีการดั้งเดิมนั้นเพียงพอหรือไม่ โนเลนและวิทเมทิสในอวกาศโนเลนอมนีแมนถูกจับโดยวิทเมทิสแต่หลบหนีได้ พร้อมกับไอแลนเดอร์เอเลียนพวกเขาสร้างพันธมิตรกับเผ่าพันธุ์อื่นที่ต่อต้านวิทเมทิสโนเลนเผยว่าเขามีลูกชายอีกคนบนดาวอื่น Invincible War แองสเทรมเลวิกลับมาพร้อมกับกองทัพมาร์คชั่วร้ายจากมิติต่างๆ พวกเขาโจมตีเมืองต่างๆ ทั่วโลก พร้อมกันทำให้เกิดความเสียหายมหาศาลมาก และซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆ พยายามหยุดพวกเขาแต่สูญเสียมากมายมาก สามารถเอาชนะเลวีได้ในที่สุด การเผชิญหน้าของครอบครัว มาร์คได้พบกับโนเลนอีกครั้งเมื่อพ่อของเขากลับมาที่โลก พร้อมกับลูกชายอีกคนโอลิเวอร์ หรือคิดอมนีแมน โนเลนเผยว่าเขาได้เปลี่ยนไปและต้องการต่อสู้กับวิทเมทิสเพื่อปกป้องโลก การเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม ซีซั่น 2 จบลงด้วยการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามกับวิทเมทิสที่กำลังจะมาถึงมาร์ค โนเลนและโอลิเวอร์ร่วมมือกับพันธมิตรต่างดาวเพื่อวางแผนต่อสู้ ในขณะที่แตรกผู้นำของวิทเมทิสส่งทีมมายังโลกเพื่อจัดการกับมาร์คและครอบครัวของเขา ซีซั่น 2 เน้นการพัฒนาตัวละครและการขยายจักรวาลของ Invincible ในขณะที่เรื่องราวดำเนินไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นระหว่างโลกพันธมิตรต่างดาว และจักรวรรดิวิเทอร์ไมต์ จุดเด่นของซีซั่น 2 มีดังนี้ 1. มาร์คพยายามสร้างสมดุลระหว่างชีวิตปกติกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในขณะที่ต้องรับมือกับความบอบช้ำทางจิตใจ จากการต่อสู้กับพ่อของเขาเอง 2. เนื้อเรื่องขยายไปสู่ภัยคุกคามจากนอกโลกมากขึ้น รวมถึงการแนะนำตัวละครสำคัญใหม่ๆ อย่างแองสเทรมเลวีที่มีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ 3. มีการสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างมาร์กกับแอทมูลึกซึ้งขึ้น รวมถึงปัญหาความสัมพันธ์กับแอมเบอร์ 4. โลกต้องรับมือกับผลกระทบจากการจากไปของ OMNI Man และความเปราะบางใหม่ เมื่อขาดฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุด 5. Cecil Statement และ Global Defense Agency เพิ่มการควบคุมดูแลเหล่าซูเปอร์ฮีโร่มากขึ้น พร้อมเตรียมแผนรับมือภัยคุกคามระดับโลก 6. มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวรรดิวินไทย และผลกระทบที่มีต่อโลก ซีซั่น 2 ยังคงรักษาความรุนแรงและความซับซ้อนของตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมทั้งพัฒนาประเด็นเรื่องความเป็นมนุษย์ความรับผิดชอบ และผลของการตัดสินใจที่ยากลำบาก